เมื่อวานนะครับเขามีการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่พร้อมกับกรรมการบริหารพรรคซึ่ง มีการ ล่มนะครับขององค์ประชุมไม่ครบเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเลื่อนออกไปก่อน โดยหลายๆคนเนี่ยก็ถามว่าเลื่อนแล้วเนี่ยจะเลื่อนทันแล้วก็รู้ไหมว่าหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นใครก่อนโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่เพราะนั่นคือความสำคัญมากนะครับ เนื่องจากว่าหากพรรคประชาธิปัตย์โดยหัวหน้าพรรคเนี่ยมีแนวโน้มนะครับหรือมีนโยบายว่าจะสนับสนุนพรรคก้าวไกลให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลในการร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาล ทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็น่าจะใจชื้นขึ้นเนื่องจากว่าเสียงสส น่าจะแม่นกว่าเสียงสวครับเพราะเนื่องจากว่าสสเองเนี่ยนับเป็นหัวเป็นตัวเป็นตนตามมติพรรคได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสวค่อนข้างมีเอกภาพนั่นแปลว่าวันนี้บอกว่าจะสนับสนุน วันจะโหวตไม่โหวตให้ก็ไม่มีเรื่องของพรรคในการกำหนดทิศทาง โดยเปิดเผยจากทางพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ทางโฆษกพรรคเขาก็บอกว่า หัวหน้าพรรคกับกรรมการบริหารพรรคเนี่ยณตอนนี้ก็น่าจะเป็นชุดรักษาการหารือของ ทิศทางของสสว่าจะโหวตไปในทิศทางไหนก็จะเป็นรักษาการเนี่ยมาพูดคุยก่อนเพราะน่าจะ มีหัวหน้าพรรคคนใหม่ไม่ทัน ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องจับตานะครับทีท่าของพรรคประชาธิปัตย์ว่าตกลงเนี่ยจะสนับสนุนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เรื่องแรกเรื่องที่สองจะมีการร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลแล้วเสียงด้อมส้มจะเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องติดตามครับ